โอ้ทีมงานเราก็ขมักเขม้นอยู่ไปไปกินไอติมก่อนไปไอติมมา มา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 พักก่อน กินไอติมก่อน ไอติมมาทุกท่าน ข่าวดีไอติมมา ฝนจะตกหรือเปล่านี่ ไอติมมานี่ เดี๋ยวเราเช็คของก่อนไอติมคนไหนโอ้คนนี้นี่เอง โอ้พ่อใหญ่รูปหล่อคนเดิม โอ้ขวดลวดก็มา
คนรวดยิ่งสั่งก่อนเพื่อน
บักขวดลวด กินด้วยเปล่านี่ตัวน้อยๆนี่
กินกับแม่สองคนคนเดียว
โอ้ รถไอติมมานะทุกท่านไม่มานานแล้วไปไปเอาไอติม ไอติมมาดีใจใหญ่เลย วันนี้อากาศแบบอบอ้าวมากเลยเหมาะเลย อากาศแบบนี้ไอติมนี่คือสิขายดีเนาะ บ่ดีบ่มักแบบหน้าหนาวบ่ เออ เฮ้ออันนี้ได้แล้วเจ้าอีกโห โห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 ได้แล้วเจ้าอีกเฮ้ย เออ
เอาแบบไหนออฟเอาหรือเปล่า
ขา ย
นี้
โอ้
ขอบคุณครับก่อนรู้จักขอบคุณครับด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เออ
อืมเอาให้เขาก่อนเอาให้นี่ก่อน
เอาแบบไหน เอาแบบ ขนมปัง
อืม
ของค่อยห้าบาทได้ของค่อยค่อยๆเราจ่ายเราได้ของเรานะ
เอาจ่ายแล้วบ่
อืม
โอ้จะเลี้ยงซะหน่อย
อะไรลุงเด้
เอาเรียกมาอยู่แต่เพิ่นยังไม่มา
กินตรงนี้นะลูก
มามามาเอาไอติมก่อน เฮ้ยแดดร้อน ร้อนสุดๆเดี๋ยวเดินไปเอาเงินก่อนทุกท่าน กินไอติมก่อน ร้อนแบบนี้ต้องกินไอติมเท่านั้น โอ้ไก่มันมาไข่อยู่ในรังเครื่องมือเรา โอ้ไก่มันเขี่ยกำลังจะไข่แล้วเมื่อกี้นี่ เพราะว่าอายุทำไมได้ยินเสียงไก่เขี่ย อยู่ในรัง
หนูกิน
เออกินกินแล้วอย่าดื้อนะ
ไปรวมอ่ะ
เออ
แม่ไปไหน
แม่อยู่บ้าน
อบผิวเหรอ
นี่บ้านอยู่ข้างๆนี่นะทุกท่าน
อบผิวเหรอ อบให้มันขาวเหรอ
ไปเอาไปกินกับแม่อยู่บ้าน
แบ่งกับแม่กินเด้อ
อ่า
เออเอาไป
เอา
เอาขนมปัง
ปัง
โอ้ตบหัวหมาอีก สุดยอดเลย
บอกว่าน้านายเลี้ยงน้าออดเลี้ยง
อืม สายอะไรตอนนี้นี่มันสายอะไรตรงนี้อะไรนี่
ว่าจะมาอยู่ ว่าจะมา ไม่รู้สายอะไร
อืมมันจะช็อตหรือเปล่านี่
ไม่รู้ ว่าตอนเย็นนะกับค่ำ
ทำไมถึงได้มาวันนี้ฝั่งนี้
อันนี้คิด คิดฮอดคิดฮอดเออคิดฮอดเลยมา
คิด คิดฮอดบ่ คิดฮอดเลยมา
เออ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 ถามว่า
เออ
พ่อค้าไอติมยังมีชีวิตอยู่ไหม
โอ้ย
ก็เลยมา
พรุ่งนี้จะมาอีกหรือเปล่านี่
เออ
นั่นน่ะเออ
<laughs> ก็ก็พยายามจะมาอยู่นะ
เออ พยายามอยู่บ่
<laughs>
ถ้วยถ้วยหนึ่งขนมปังหนึ่งครับ
ตอนนี้ฟังเลย
อย่าเอาไปให้ลุงเพิ่น
พยายามมาอยู่เลย
อืม
โอ้ก่อนจะสู้ ก่อนจะสู้ยากจังเหรอ
อ้าวอร่อยยังเลยเนาะ
ครับ
แดดร้อนแบบนี้เหมาะมากเลย ก็จะขายดีขนาดเนาะก็จะบ่บ่อยากหันมาทางพี่เลยเนาะ
ก็บอกเลยว่าเอามาว่า
ขายแถวนั้นก็คือสิบ่อึดบ่อยากแล้วเนาะลูกค้าเนาะ
บ่บ่แวะเขาอันหาอัน นี่นะร้านซ่อมโทรทัศน์อยู่
ครับเราอะ
นี่ที่คลองนะนะ
อืม เออ
แต่ว่าทำไมลุงไม่ไปหา
คิดถึงมานานแล้วนี่
เออ ไปไปไปอยู่ไปอยู่
โอ้คนขายไอติมกับ ยูทูบเบอร์นี่คือปานไอ้น้องกันเสนาตาคือกันเนาะ คือกันหุ่น นี่แหละ ก็สังเกตไปแล้วรอบเอ๊ะหน้าตา
เอาของใครนี่ถ้วยนี่
โอ้เขาพี่ใหญ่
อ๋อ
ผมเอาขนมปัง
แม่นบ่โอ้
ขนมปังมา
ย
เออเอาหน้าให้ลุงไง
เฉพาะตั้งแต่นำเล่าไปตั้งแต่ฮอตบ้านบงฮอตอันนั้น
โอ้ไอ้น้อง
เข้าไปใส่กันนำ
ไอ้น้องคู่นี้พ่ออีกแล้ว คุณขายไอติมกับ กัดในเนี่ย ไอ้น้องกันนั่นนี่
ไปทางใดก็ไปพ้อกันเนาะ
อ๋อไอ้น้องกันนี่ก็จะเสี่ยมกันแล้ว
เมื่อแต่ว่าผักหวานขายเมื่อแล้ววะ
โบโบขายนะ
แจกคน
แม่นครับ
ปลูกจะได้คืองามคือด้กแท้
โอ
ปลูกบ่บ่บ่
พอขายจิมปลูกผักหวานไม่ไม่ขายแจกคน
นี่ลงมาหันเจ้าให้มาหัน
อ่า
แล้วก็แบ่งแม่ย่า
บ่จะกินอีกก็จะเอามาให้อีกมันมีอยู่
ปลูกกี่ต้นหลายต้นบ่
บ่ได้ปลูกแล้วมันขึ้นอยู่
ธรรมชาติเหรอ
เออ
โอ้
บ่
ของเท่ตัวน่ะ
ธรรมชาติ
คุณธรรมชาติเกี่ยวอยู่แล้วเนาะ
ธรรมชาติไหน
ของเท่นะ
แต่มันบ่แม่นว่ามันสิ
อ้าว
ขึ้นง่ายๆเด้อเนาะ
เนาะ
ครับ
ห้าสิบห้า
เท่าไหร่
บ่รู้คือกัน
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้า
โอเค
เรื่องมันว่าทางเขารู้ด้วยว่า
ห้าสิบห้าทอนแปดสิบห้าได้เนาะ
อืมทอนแปดสิบห้า
ยิ่งเลี้ยงกันเนาะ
ฮะ
ไม่บอกว่าไม่บอก <laughs>
ทอน
แม่นบ่
หุ่นเนาะ
สี่สิบห้า
เออ
มาว่าหุ่นมาว่า
ครับ
อ้าว
หน้าตาถ้าเยี่ยงกันถ่ายรูปมัน
ขอบคุณครับผม
ครับ
พยายามมาทั้งที่เหรอ
พยายามครับ
อืม
นี่เจ้าครัวเนาะ
บ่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 บอกให้เจ้ามาดอกแต่ว่า พยายามเอา พยายามบอกให้เจ้ามาเจ้าบ่มาดอก
เอามาก็เอาผักหวานมาฝากเด้อจากกำหนึ่ง เอาไปหนึ่งจำเจว
อืม ไปไปชมผลงานก่อน
นี้ รุ่นนี้รุ่นนี้
ยังไม่เป็นลูก
อืม
ต้นผักหวาน
เบื่อห่านเลย
บ่ต้นผักหวานอยู่เฮือนน่ะ
แม่นครับ
บ่
อย่างนี้นะ
ตัดนะตัดลงมันออกมาได้
บ่ตัดแล้วมันดก
อืม
ต้มกันเนาะโอ้
อืมชมก่อนชมก่อน
มัดเยอะ โอ้เป็นมันเฮ้ย
นี่บ้านหลังนี้สุดยอดกว่าเก่าอีก
ฮะสุดยอดก็เก้าอีกบ่
เออ
ไม่ก็ว่ายังสั้น
ว่ามันแตกต่างกับ หลังที่ผ่านๆมาเนี่ย
บ่ แตกต่างกว่าหลังที่ผ่านผ่านมา
หลังผ่านมามันบ่มี
แบบไหน อ๋อ
บ่มีระเบียง
ไม่มีระเบียงแบบนี้
เออมี
ไม่มี
มีแต่มันอยู่พื้นอันนี้มัน
ยกสูง
เออยกสูงนี่
สามารถนั่งกินข้าวกินหยังได้หมดนี่
แม่นได้เลย
อืม
โอ้
อันนี้เน้นใช้งาน ก็อยู่อื่นก็คือกันนั่นละแต่ว่าคนละแบบ
เออ
อืม
แต่มันจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลย
อืม ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อ่า
คือบอกเรื่องย่างเข้าไปเบิ้งดู
โอ้ ตั้งมาจากทางไหนครับนี่เฮ็ดนี่ ตั้งมาทางไหนเฮ็ดนี่ตั้งเป็น
สั่งมาแต่พ้นนะแก้ว อืม
โอ้ห้องนี้
อืม ไหนๆครับ อืม คนขายไอติมบอกว่าคัก
อยู่นานเลยได้เนี่ยเนาะตั้งแต่ตอนนั้นมายังเห็นเสากับหลังคาเนาะ
อ๋อมาล่าสุดยังเห็นเสาแต่หลังคา อืมรอบนี้เห็นเป็นโค้งคือแล้วเนาะจะน้อยเนาะ เห็นมาอีกเทื่อนึงมันแล้วเลยบอกฮะ
เจ็บอยู่
เออญาติมาอีกเทื่อนึงมันไปทางอื่นแล้วนะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็น ห้องเงาด้วยมันเลย โถง
ห้องโถงบานสไลด์คือกัน
แต่ก็ปิดด้วยกันนี่นะ
อืม บานสไลด์คือกันห้อง หลังนี่ก็สอง บานสไลด์สองอัน
ใจดี
นี่พ่อค้าไอติมก็ เออ เป็นไรโดยรวม เย็นอยู่บ่
เย็นเย็นเย็น
เข้ามาเย็นเลยเนาะ
เย็นครับเย็น
มันไม่ร้อนเหมือนอารุซิ่งเลยเนาะ เออ ใครแน่อยู่ เข้ามาในนี้นะ
ตอนนี้ก็เก็บสไลด์แล้วเนาะ
ฮะบานสไลด์ครับผม บานสไลด์อันนี้ก็ได้ นี่นะพ่อค้าไอติมก็มาอีกทีก็เกือบเสร็จแล้ว มาอีกทีนึงคือสิแล้วแล้วเนาะได้ขึ้นอยู่ได้นอนแล้วล่ะ
ของน้องอาร์มในโล่งเลยเนาะ
ห้องน้องอาร์มโล่งบ้านน้องอาร์มนะ โล่ง เออสไตล์แบบโล่งๆ เพราะว่าเพิ่นอัน
ไปยากไปยาก
เออเพิ่นพิการเด้ เพิ่นพิการก็ต้องทำให้มันสมกับ
ห้องเซลล์เพิ่นอยู่ไหนบ่ครับบ่ครับ
เออ
นี่กินบ่บ่ครับบ่ครับ โอ้ยว่าให้พี่ก็บ่กินบ่บ่กินครับ
โอ้ นะโอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ